ดำเนินการของงบกลางแล้วนะครับ หน่วยหน่วยปฏิบัติได้ดีได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับแต่
ของขึ้นไปเนี่ย ทางฝ่ายต่างๆเขาจะตามไม่ได้ ทีนี้ทางท่านเนี่ยต้องดำเนินการแล้วถ้าเกิดว่าถ้าไม่ไม่ดำเนินการตรงนี้แล้วรอฟ้องอย่างเดียวเนี่ยความเสียหายมันบานปลาย มองอย่างนั้นนะครับแล้วผมคิดว่าประชาชนคือคือผมคิดว่าการ
ใต้ดินด้วยที่มันมีผลกระทบนะครับนะครับ แล้วก็ เสนอแผนนะครับอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีที่จะดำเนินการที่จะของงบกลางจากคณะ
เชิญเชิญท่าน
โอเคครับขอบคุณครับท่านประธานผมสุทธิพงศ์ พิภพภิญโญครับ
จังหวัดระยองครับครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองวันนี้ผมประสานศึกษาชาติและรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ได้รับมอบ
กันตลอดนะครับในส่วนของพยานหลักฐานอื่นๆนะครับอื่นๆที่มีการสอบสวนที่ที่ท่าน สอบถามเมื่อสักครู่นะครับในส่วนของการ
หรือไม่ใช่เลย
คือณณตอนนี้เนี่ย พยานหลักฐานเนี่ยในสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนงานเก่าหรืออะไรแล้วนะครับที่ว่าได้พยานหลักฐานพอสมควรนะครับพอสมควรที่สามารถจะดำเนินคดีได้แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอในส่วนฝังกลบเนี่ยนะครับให้ทางทางกรมโรงงานท่านตรวจสอบอีกทีครับว่า มีสารเคมีอยู่นะครับจำนวนปริมาณเท่าไหร่แล้วก็มีความประสงค์แจ้งความร้องทุกข์อย่างไรเราก็ยินดีดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายครับขอบคุณครับ
เรื่องนี้ ถ้าไม่มีนะครับผมขออนุญาตผ่านกรณีนี้นะครับก็อาจจะเป็นเข้าสู่ใน
ต้องต้องแยกเป็นสองอย่างนี้ครับ เรื่องของกรมโรงงานทำเองได้โดยไม่ต้องรอแผนของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ส่วนทาง
แล้วก็เท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ผมทราบข้อมูลเนี่ยท่านอธิบดีก็ทำ ทำเรื่องของคำขอนะครับในการบำบัดน้ำ รอบที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของบนดินไปยังปลัดและปลัด
ที่ของชาวบ้านซึ่งซึ่งอันนี้ชาวบ้านพูดเองว่าเขาจะมีความผิดอะไรไหมไว้ที่จุดกันห่างประมาณสักยี่สิบเมตร ก็ไปเอาปิดไว้ อันนั้นคือออกไปส่วนนี้น่าจะมีอยู่แล้วเหมือนกับว่าผู้ที่เคยมาทำงานในเชิงลึกผมถึงบอกว่าถ้าเกิดท่านโดนจับแล้วโอภาส ประกันตัวไม่ได้เนี่ย
แต่ในส่วนที่มันทำปฏิกิริยาอยู่เนี่ย ดูจากสายตาที่น่าเห็น
จากสายตาที่ดูไหนกองนี้แหละครับ
กองนี้คือที่มัน
เรา
ที่มันมีกลิ่นมีอะไรนะ
เรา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 ต้องเทสต้องอะไรไหมเพราะว่าฝนตกเนี่ย
ที่ผ่านมามันมีฝนตก แล้วตรงหลังคามันรั่วทีเนี้ยมันก็ต้องกังวลเรื่องว่าถ้าฝนตกมันตกลงมาแล้ว ลงมาโดนเราเนี่ย อาจจะเป็นยาเป็นหลักอย่างหนึ่งว่าจากการฟ้อง ก็ต้องมาดูว่าตรงไหนข้างบนนี้จะอยู่แล้วก็ไม่เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเราเอาเข้ามา
อ๋อนั่นเป็นคนของวินโพรเสส
ใช่ใช่เขามาขโมย
อันนี้เราก็ต้องดูวิธีการจัดการเพราะว่า
โครงสร้างเนี่ยโครงสร้างตอนแรกทางการมาต่อ ไฟเร็วมากนะครับตอนที่ระเบิดเนี่ยมันเหมือนโทษนะครับเหมือนยิงบั้งไฟขึ้น
ตุ้ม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 
ถังสองร้อยลิตรนะครับสี่สิบเมตรสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบล้านเนี่ยนะ แล้วมันทำทำไมในนาม
ผมไปครับครับใช่ไหมครับ ตลกดี
แปลก
คือคือหมายก็แทนจะเอา
อะไร
เรื่อง
เราจะตรงนี้คือตรงนี้เขามีการติดกล้องเพิ่มเมื่อวานคือตอนนี้ ชาวบ้านเขากังวลว่าจะมีใครเข้ามาทำอะไรไหมทางตำรวจ
ถ่ายถ่ายรูปเมื่อกี้ไปยัง ตัวอย่างใช่ไหม
มันมีแต่ดอทเต็มไปหมดเลยใช่
ไม่ใช่สิ่งนี้ครับ ถ้าไปวิเคราะห์ต้องไปวิเคราะห์ตัวอย่าง